สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูวิธีการต่อ VISA กันนะคะ แต่ก่อนอื่นวันนี้เราเข้ามานิคมอุตสาหกรรมแหลมฉบังก่อนเพื่อจะมารับเอกสารของลูกค้าค่ะ แล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ตมนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปที่ศุลกากร ฝั่งนี้เป็นเขตประกอบการเสรีนะคะ หรือเรียกว่า free zone ค่ะ เนี่ยค่ะ รถเยอะอยู่เขาน่าจะมีพาต่างชาตินะคะ มาทำเอกสารค่อนข้างเป็นจำนวนมากค่ะ เพราะว่าเห็นอูเดินขับรถมาเนี่ยอูเห็นมีคนต่อคิวเยอะมากๆเลยค่ะ ไม่เป็นไร วันนี้เรามาเพื่อมาทำเอกสารให้ลูกค้าอยู่แล้วนะคะ วันนี้เราให้เวลาทั้งวันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงตมแล้วนะคะ ตรวจคนเข้าเมืองค่ะ ก็จะเยื้องๆกับสวนสาธารณะเกาะลอยเลยนะคะ เราจะมองเห็นเนาะฝั่งตรงนู้นเลยค่ะ